อ่ะเดี๋ยววันนี้เรา เคลียร์ทำความสะอาดกันหน่อยนะ ช่วยกันเก็บ หญ้าแล้วก็เก็บเศษกระดาษเห็นเศษกระดาษเก็บใส่ถุงเลยนะลูก เก็บใส่ถุงเลย เอาเนมเนมดึงหญ้าสิเนี่ยตรงเนี้ยไปช่วยเขาดึงหญ้าไปเก็บความสะอาดเร็วไป ใช้มือนี่แหละไปเร็วให้ไว มาสิมานี่มาสิมานี่ หญ้าเยอะแยะไปมาน้องเนมมาที่อยากทำมั่งมา ออกกำลังกายมั่งนะกินกับนอนอย่างเดียวไม่เอา มาเร็วให้ไวเลยเร็ว เนี่ยต้นเนี่ยสูงใหญ่เนี่ยหญ้าหมดเลยลูกดึงออกได้เลย เอาเนมมาดิเนม ยืนทำอะไรอ่ะเนมมาสิ มาดึงหญ้านี่ ทำความสะอาด เปียก จากการ
ไอ้แหนมดึงช่วยเขาดึงหญ้าหน่อยแหนม
มาเร็วๆลุกมามาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยหญ้าตรงเนี้ยดึงดึงแล้วกองไว้เดี๋ยวพวกเอ่อที่ถือกระสอบ
ดึงอ่ะเออดึงหญ้าเนี่ยสูงสูงอ่ะแหนม
ไปเร็วๆช่วยๆกันนะ
ดึงเออแล้วก็เด็ดแล้วก็เอาไปไว้
เอ่อวินไปไหนวินเมื่อกี้วินมาไปไหนละ ไปเอาไม้ไม้กวาดตรงด้านข้างเนี่ย ลุงลุง ลุง ย่าขอหยิบขอแรงหยิบไปหน่อยไม้กวาดไม้กวาดแข็ง ด้านข้างอ่ะ
เออนั่นแหละดึงให้หมดเลยนั่นแหละหญ้านั่นน่ะดึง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 ไป เออช่วยกันเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เก็บเศษกระดาษด้วยนะใครเห็นเศษกระดาษเก็บใส่ถุงเลยเนอะมาช่วยๆกันลูกเร็วเอเอล นั่นน่ะดึงเลยตรงข้างหน้าน่ะ นั่นน่ะต้นสูงใหญ่ด้านหน้าน่ะ ด้านฝั่งเอ่อเนมอ่ะ อืม เออดึงเลยลูกดึงเลยเนี่ยน่ะมันต้นหญ้าไม่มีประโยชน์ดึงเลย อีกคนเนี่ยมันไม่กวาดมีเก็บกวาดใบไม้ด้านนี้ให้ให้ป้ายหญ้าเลยเนี่ยด้านเนี้ย เนี่ยไม่กวาดตรงเนี้ยเอาไม่ไม่กวาดใบไม้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ช่วยกันทำเร็วก่อนที่ฝนจะลงเร็ว มาช่วยกันทำความสะอาดก่อนนะคะวันนี้เราอยู่กันแยกๆกันทำแต่ละจุดละจุดนะคะ บางคนก็ไปในไร่นะคะเก็บมะเขือเทศด้วยแล้วก็ดึงหญ้าที่ไร่ด้วยนะคะ นี่พวกที่อยู่จุดนี้ก็อยู่บนตึกนี่นั่งนอนนะคะออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เช้านี่ยังไม่มีแดดนะคะแดดไม่ร้อนยังไม่อะไร ช่วยกันก่อนนะคะได้ได้ป้าป้าละไอเนี่ยใบไม้เนี่ยออกมากองกองเลยเดี๋ยวเก็บใส่ถุงอย่างเดียวเลยนะคะ เศษกระดาษอะไรเก็บหมดเลยเด้อพวกขยงขยะนะ เออช่วยกันลูกคนละไม้คนละมือเร็วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าย่าจะช่วย ตัดกิ่งไม้ให้เดี๋ยว ทำคลิปให้ก่อนนี่แหละพวกใบไม้ไม้เอาออกมากอง เห็นไม่กวาดว่างอีกอันนึงอ่ะ บ้า นี่ไม่กวาดว่างอีกอันนึง เนี่ยตามเนี้ยหมดเลย รถเข็นที่โรงครัวมีไอ้ไอ้ไอ้ เดี๋ยวป้าจะตัดกิ่งเออพวกนี้ให้เดี๋ยวก่อนรอลงคลิปเสร็จก่อน เออเออช่วยกันดึงมันไม่ยากหรอก ต้นมันสูง จะช่วยกันคนไม้คนมือเดี๋ยวก็เสร็จเนาะ เออช่วยกันทำเนาะเจ้าของบ้านมาได้ดีใจเออความสะอาดยังมีเราอยู่กันไม่ใช่อะ นอนกินกันอย่างเดียวนะ ออกกำลังกายกันนิดนะคนละนิดคนละหน่อยนะช่วยกันนะบ้านเราจะได้สะอาดเราเรานึกถึงเจ้าของบ้านนะกลับมาบ้านช่องสะอาดกลับเข้าบ้านมาเนี่ยเออ นะ เขาก็ ยังชมว่าพวกเราอ่ะยังรู้จักนะคะ ช่วยกันทำงานเหมือนเหมือนอยู่บ้านเราเองอ่ะนะเหมือนบ้านเราเองนะ นี่ให้น้องเนมช่วยด้วยเพราะว่าไม่ได้กินกับนอนอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ไม่ไหว เนี่ยลูกต้นเนี้ยต้นเนี้ยก็ไม่ใช่เนี่ยดึงได้ดึงออกได้เลยเนี่ยดึงง่ายตายเนี่ยต้นเนี้ยดึงออกเลยมันหญ้าไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ เนี่ยย่าหากิ่งอยู่เนี่ยเอ่อลุง เนี่ยย่าหากิ่งไอ้ที่ตัดอยู่เนี่ย ว่ามันไปไหนนะ จะตัดใช่ใช่ลุงมันมันมันเกะกะคุณลุงกองไม่เลยไปเดี๋ยวจะให้ เอ่อ ไปเอารถเข็นมา กองกองไว้ก่อนเดี๋ยวเขาใส่รถเข็นเอา ใช่แถวนี้มีหมดแล้วนะนะเอ่อเอ่อป้าเสร็จตรงนู้นนะตรงเนี้ยใบไม้บานเลยเนี่ย ตามซอกเนี่ยใบไม้เพียบเลย ปาดออกมาให้หมดเลย เนี่ยมันรก ย่าหาอยู่วันนั้นมีอยู่สองอันมันไปไหนยังว่าเอ้า นั่นน่ะลุงมันไม่ให้ทิ่มตานั่นแหละย่าต้องการแบบนี้แหละ เนี่ย ใช้ตัดมันจะง่ายไง เนี่ยกองไม่เดี๋ยวให้เขาเก็บ
เดี๋ยวมาแบกไปก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถเข็นมี
ผมเอาไปทิ้ง
เพราะว่าใบไม้มันต้องเก็บใส่กระสอบอยู่แล้ว
แบกไป
เนี่ยจ้ะตัดกิ่งเอ่อแต่งกิ่ง มันจะมองดูสวยไงเดินแล้วไม่ทิ่มตาด้วย นี่นแหละอันนั้นน่ะนั่นน่ะลุงนั่นแหละ เฉียดตา นี่แหละต้องแต่งแบบนี้มองดูสวยเออลงลงไปอีกลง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 ไปอีกลงไปอีก ลงไปอีก เออนั่นละ มันจะมองดูสวยนั่นน่ะทิ่มตา มันมีหนามด้วย เนี่ยต้องแต่งหมดเลยมองดูสวยไงย่าหาอยู่เนี่ยว่าที่ตัดกิ่งใครเขาเอาไปไหนเนาะ เนี่ยตามนี้หมดเลยนะใบไม้อะป้า กองกอง เรียกให้ใครไปเอารถเข็นที่โรงครัวเดี๋ยวลูก รถเข็นน่ะไหนต้องมาเอ่อ เคลียร์กิ่งไม้อีกเปียกให้ใครไปเอาคนนึงรถเข็นที่โรงครัวตรงหน้ารีสอร์ทอ่ะ เช้าป้าเห็นอยู่ เดี๋ยวต้องเอากิ่งนี้ไปทิ้งอยู่ดี ให้ป้าให้ป้าให้ลุงเขาแต่งหน่อยมันมองดูยาวก็เละเทะดูมันรกอ่ะ เดี๋ยวลุงกองกองไว้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอารถใส่รถเข็นไป ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็เสร็จนะ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหน้าฝนหญ้ามันขึ้นเยอะ ดูไม่สะอาดตา
ข้างๆก็มีนะ
ฮะ
ข้างหลังข้างหลัง
อืมจะเอาด้านนี้ก่อนนะด้านหน้าก่อน นะคะช่วยกันทำกันหมดความสะอาดวันนี้ นะ น้องเนมด้วยช่วยกันทำ เศษกอง ป้าเขากองกองไว้เอเอเอโกยก็ได้นะโกยใส่ใส่กระสอบเลยก็ได้ลูกเออนั่นน่ะตามซอกออกมาเลยมากใบไม้มันเยอะ ลุงมีอันเดียวเหรอที่แต่งกิ่งมีอันไหม เออย่าเคยเห็นสองอัน ช่วยกันทำนะคะ พวกผู้หญิงแล้วก็ นั่นเด็กง่ายๆนะคนที่ว่าทำกันง่ายๆคือผู้หญิงก็ช่วยๆกันทำ นี่ต้นเข้าไร่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อไปที่ไร่ใช่ไหมวันนี้โอเคเดี๋ยว
ใช่ครับวันนี้จะเก็บมะเขือถอนหญ้าด้วยครับ
โอเคเรียกแบ่งๆกันไปลูก
ครับผม
ช่วยกันคนละจุดนะคะในไร่ก็ มีเก็บมะเขือเทศด้วยแล้วก็ดึงหญ้าด้วยช่วงนี้หน้าฝนนะคะหน้าฝนหญ้าจะขึ้นเยอะมากก็ต้องก็ดึงก่อนที่มันจะสูง จะเก็บใบไม้สักนิดนึงความสะอาดสักนิดนึงวันนี้นะคะ เคลียร์นะคะเคลียร์ช่วยกันนะคะวันนี้ น้องเนมก็ให้ทำ ช่วยกัน ไม่เอากินกับนอนอย่างเดียวไม่ได้ไม่ไหว พวกผู้หญิงก็ช่วยกันดึงหญ้านะคะ ดึงได้ดึงกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวแผนกฝาดก็ฝาด แล้วมากองรวม เก็บ คนเก่งไม่ต้องไม่ต้องลงมาทำนะให้กำลังใจนะลูก นะครับโอเคให้กำลังใจไม่ต้องทำ นะ ฝาดมา ช่วยกันทำหมดนะวันนี้ นั่นแหละป้าปัดออกมาเลยแหละเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอโกยใส่นี่ ป้าต้องฝาดฝาดออกมาเลยป้าจะได้ไม่ไม่ต้องเข้ามุดไปในนั้นเออป้าขี่ออกมาเลยนั่นแหละ จะได้ไม่ไม่ต้องเข้าไป นั่นหนาม เดี๋ยวให้ร้อยลุงเขาแต่งกิ่งตรงนั้นเสร็จก่อนเดี๋ยวให้มาแต่งตรงนี้ด้วย ให้มันดูโปร่งๆหน่อยมันแน่นเกินไป อ่ะป้าฝาดออกมาเลยนะฝาดแล้วกองกองไว้เดี๋ยว เอโกยใส่กระสอบหรือกำลังไปเอารถเข็นอยู่ จะเอากิ่งไม้ไปด้วย จะช่วยกันคนไม้คนละมือค่ะเดี๋ยวไฟย่าลงแล้วก็เดี๋ยวจะต้องช่วยลุยกับเขาเนี่ยพอตัดแล้วมันจะดูโปร่ง ดูไม่รกนะไม่รกหูรกตา ลุงช่วย ช่วย กองว่าเนี่ยมันดูไม่ไม่ไม่รกตาดูสะอาดตาเวลาเดินแล้วไม่ทิ่มตามันเป็นหนาม
ใบเป็นหนัง
รู้ไหมว่าต้นอะไร
ต้นอินทผลัม
<laughs>
ต้นหนึ่งถ้ามันมีลูกหกเจ็ดหมื่นนะเป็นแสนนะ เขาขายที่เชียงใหม่ห้าหกต้นเป็นล้านอ่ะ มันออกลูกเป็นพวงเบิ่มเลยสีทอง
อืม
แพงอินทผลัม มันเป็นหนามด้วยเนี่ยมันเป็นหนาม ต้องระวัง
เนี่ยช่วยช่วยกันนะคะนี่เนี่ยมา รก แค่ดึงหญ้าเดียวต้นไม้เอาไอ้ดอกไม้เอาไว้นะดอกไม้ดอกไม้เอาไว้ แค่ หญ้านะคะแต่งกิ่งมันดูรกนะคะรก ไม่สะอาดตา ลุงก็ช่วยนะคะ เอฟ ซี บอกชอบลุงมากเลยเสียงเพราะด้วยอันนี้สามีของป้ากาญจนานะคะสามีกาญจนา อันนี้ก็ หัวหน้าทีมคือเปียก แหมจะเอากว้างหน่อยก็ไม่ได้เนาะนะคุณเปียกนะคุณ มาเออ เฮ้ยมันยังไม่เธอไม่กดรีโมทอ่ะเธอ แม่
ไม่ใช่
อันนี้
ต้องไปเอา
คิดว่าพ้น
อันนี้แกน
มันมีมันมีไอ้ถุงไอ้ที่ครอบข้าง
แกนนำ อันนี้แกนนำช่วยกัน
ไฟมาใหม่
ล่าง
นะแกนนำ
ไฟแดง
หรือข้างล่าง
ช่วยกัน
เอา
ดึงออกจะดึงออกม้วนเข้าไป
เออเออ
เอเอาขึ้นรถเลย
เดี๋ยวขึ้นรถอันนี้ขึ้นรถลูก
เอาเอมา
ค่อยๆหยิบทีละกิ่งนะมันเป็นหนามนะลูกเอเป็นหนามลูก ค่อยๆหยิบ
ห่อห่อเอาออกทำไมล่ะ
นะ อืมสูงอายุเราก็ พวกป้าๆก็ช่วยกันออกกำลังกายอ่ะนะออกเหงื่อ อะไรก็ดีหมดนะไม่ต้องห่วงนะคะ ดีหมด ต้องออกกำลังกายกันหน่อยกินกันน้อยอย่างเดียวไม่ได้ช่วงนี้ แต่กำลังจะเพิ่งออกแต่เป็นแดดเช้านะ เพราะวันนี้ฝนตกแรงมากนะคะตกแรงมากเลยเมื่อวานนี้นะคะช่วยกันนี่ แม่ใครเอ่ยเนี่ยลูกชายนั่งให้กำลังใจแม่ แล้วก็ช่วยๆกันนะคะ กิ่งมีอยู่อันเดียวที่ตัด ไอ้ย่าไม่ได้เอามาจากที่นู่น มีอันเดียวค่อยๆทำกันไปก่อน ช่วยช่วยดึงหญ้าเล็กๆน้อยๆตามเนี้ยดึงง่ายๆลูกเออเนมมามาตรงนี้นี่มันดึงตรงนี้นี่ นี่หญ้าตรงนี้ ดึงง่ายไม่ยากหรอก นะช่วยช่วยกับยายตรงเนี้ยเนี่ยดึงเงี้ยมันดึงง่ายเพราะว่าดินมันเปียกเมื่อวานฝนมันตกดึงง่ายนี่นี่ ต้นไม้พวกนี้ดึงได้เลย ลูกใต้ใบ นี่ไงเนมมันไปไหนแล้วลูกนี่ไงเนี่ยต้นพวกนี้ดึงออกเลย
หน่อยเดี๋ยวหนาว
เนี่ยลูกใต้ใบ
ลงไปให้มันนี้หน่อย
นั่นแหละดึงออกไปเลยไม่ให้มันรกลูกดึงออกไปเออ ค่อยดึงออกกำลังกายกันบ้าง
เหงื่อมาแล้วเนี่ย
นะก็ช่วยกันกันทำกันหมดอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าแดดตรงนี้เนี่ยลุง แต่งกิ่งให้ จ้องมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่มีหาที่ตัดกิ่งไม่ได้ว่าเขาเอาไปตัดกันแล้วไว้ตรงไหน บกเอ่อ มันจะมีบกน้ำกับบกอันนี้เห็นไหม ลุงลุงเคยกินไหมเนี่ย เคยกินไหมถ้าเป็นบกน้ำจะกินได้
เหรอ
เออกินยอดกินน้ำพริกเนี่ยจะมีบกน้ำกับบกอันนี้ บกพื้นเราดึงเฉพาะหญ้าพอ พวกดอกมันสวยงามเอาไว้
ระวังหนามนี่หนาม
ระวังน้ำค่อยๆหยิบลูก ทำทีมเป็นคุณเปียกนะคะเปียก ชุดนี้ก็หลายจุด ไหนจะครัวเอ่ยไหนจะช่วยป่วย คนนู้นคนนี้ออกไปนู่นไปนี่ไปหาหมอมาอะไรมาโอ้ เราทำกันหลายหน้าที่ ถึงจะช่วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ พวกคนเราแต่ละคนนี่เออหยิบไม้กวาดมาเลยลูกกวาดมาแล้วที่โกยมาหน่นสาวเราแล้วก็ช่วยกันช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะพวกผู้หญิงง่ายๆก็ใช้เอ่อมือดึงหญ้าเอานะง่ายๆนะช่วยกันทำเดี๋ยววันนี้ยัง ไม่จ่ายนี่นะบอกให้ก่อนเลยยังไม่เสร็จ รอรอ มาเป็นกำลังใจให้นะคะนี่นี่สาวเราแล้วก็เก่งนะอย่าดูถูกเขานะคะ เห็นไหมพาเขามาทำมาเข้ามาอะไรเขาก็ทำได้ออกกำลังกายด้วยนะคะอีกนั่งเฉยๆนะคะ นี่นี่ เหมยอิงเหมยอิง อ่าช่วยดึงหญ้าแบบนี้ลูกโอ้คุณเหมยอิงเก่งมากเลยเห็นไหม บอกเขาทำเขาก็รู้เห็นไหมคะเนี่ยออกกำลังกายกันไปช่วยกัน นะ เก็บ ช่วยกัน ไอ้หนุ่มๆไม่มายืนช่วยกันบ้างอะลูกเออเห็นเพื่อนๆเขาทำงานกันไหมเนี่ยเดี๋ยวเดินป้นเปี้ยนป้นเปี้ยนมาช่วยๆกันบ้างดิ ง่ายๆอ่ะหญ้าเล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันดึงมันไม่ยากหรอก ช่วยๆกันหน่อยลูก วันนี้ฝนจะมาเนี่ยฝนมามันดึงขึ้นนะนะ เออนั่งลงก็ได้น่ะนั่ง เด็ดเนี่ยเขายังมีช่วยเห็นไหมคะนี่เห็นเขาอย่างนี้เนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อ่า มันก็ทำช่วยๆกันไปนะ เอาทุกคนทำเออรู้เรื่อง คนไหนไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อย ลุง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 แต่งต้นไอ้ไอ้เม็ดมะม่วงหาวมะนาวโหให้ย่าหน่อยสิมันรกไปมันดูนี่ไปช่วงล่างอ่ะ ลุงตัดออกเลย มันดูไม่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 นั่นไม่ต้องไปเสียดายหรอกลูกอ่ะมันก็แตกเองเนี่ยด้านล่างเนี่ยลุงเออให้มันดูนี่หน่อยเนี่ยเนี้ย ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องกลัวตายเลยต้นพวกเนี้ย เนี่ยแต่งให้มันดูสวยหน่อยมันรกไป เอออย่างนั้นแหละลุงกองไว้เลย
มันมีหนามเหมือนกันนะ
หนามสิมันมีหนามดิ
หนาม
เออโกยอ่ะ
อืมเนี่ยแต่งให้มันดูโปร่งมันจะดูสวยลุง ย่าหาที่ตัดไม่ได้จ้องมาหลายวันแล้วไม่จะมองหาที่ตัดไม่ได้มันต้องมีที่แต่ง แต่งกิ่งหาอยู่รู้ว่าเขาเอาไปเอาไปใช้งาน
เป๋าเอาขึ้นรถเลยเป๋า
อันเนี้ยมันจะไปเสียดายหรอกลูกเลิก ก็แตกพวกเนี้ย
เอาขึ้นรถเลย
แต่งให้ดูสวยเดินแล้วไม่ทิ่มหูทิ่มตาเราเดิน ดูให้มันโปร่งนิดนึงอ่ะเนี่ยนั่นแหละยื่นๆน่ะ มองดูสวยลุงนั่นแหละเยี่ยมเลยนี่อย่างนี้แหละ ต้นไม้ต้องแต่งเหมือนเหมือนคนน่ะ นะใช่ไหมเปียกแต่งงานพ่อขนคนงานพ่อแต่งต้นไม้ก็เหมือนกันจะให้ดูสวยดูพุ่มก็ต้องแต่งแบบนี้นะคะจะมองดูสวยนะ เนี่ยเราก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือกันเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จ นะ
หอมอ่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จ
มันดอกอะไรอ่ะ
อืม
หอมดอกเข็ม
เข็ม
นะ
เข็มแปะเข็ม
หลวงพี่เขาเอาหลวงพี่หลวงพี่เขาบอกเอาดอกมาเขาจะติดเขาจะติดเหน็บหู
เออ เออเออ อืม
ติดติดเหน็บหูได้ป่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะนี่
ตัวแล้ว
นี่ช่วยกันนะคะ
ฮะ
นี่
ติดเหน็บหูหน่อยอ่ะ
เป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจนะคะ เหลือแต่คุณกาญจนาแล้วโอ้เราลืมไปว่าให้คุณคุณกาญจนามาเก็บ
ได้ พวกน้ำพริกอ่ะ
มาเก็บใบไม้ดีไหมลุง ไง
น้ำพริกอ่ะน้ำพริกอ่ะไปขอพี่ลง
นะคุณกาญจนา
ไอ้นั่นน้ำพริกปลาร้า
นอนนอนอย่างเดียว
นอนละนอนอิ่มแล้วก็นอนแล้วคนเนี้ย
แล้วเราก็ตำแล้วก็ เออเอาไปจิ้มได้
แต่งสักนิดนึงเนี่ยเดินไม่
เนี่ย
ละหูละตาลุง
ได้
มันจะดูโปร่งมันดูสวยไง
ลูกนี้ไอ้ป้าลูกลูกนี้กินได้ใช่ไหม
ได้ ม่วงหาวมะนาวโห
ผมมีกะปินะ เออมีน้ำพริกเอาไปจิ้มไงอร่อยเออไปจิ้มกับน้ำพริกกะปิอ่ะ
ใช่ใช่คลุกกับกะปิ เนี่ย
เอาถ้วย
น้ำน้ำ
นะคะ
ไปใส่
เหมือนกันนะน้ำ
จะช่วยกันอย่างเงี้ยแล้วเปียกเขาก็จะเอาหน้าที่ไปทิ้งเดี๋ยวคนอื่นทิ้งมันไม่เป็นเรี่ยราดอีก นี่ก็ช่วยช่วยกันทำอย่างเงี้ยนะ อืม
น้ำน้ำน้ำ